สวัสดียามเช้าครับพี่น้องมื้อนี้มายามมองคือเก่าครับนี่รุ่นครับบัดหมานบ่อู้ปลาโดขึ้นแต่น้ำเบ็ดเลยลุงอ่ะคือบ่กินเหงื่อวะเอ๊ะ
บ่แม่นเสร็จแล้วบ่
อ๋อเสียดมันก็ตึงฟอร์มเลยเนาะขึ้นแต่น้ำเบ็ดเออลำละตึกลำแล้วเอ้ยเอากับไทยโอ้ห้อยหลอดห้อยหลอดเอ้ย
พี่อาย
ปลาพี่อายอีกแล้ว
ถอดออกก่อน
ดูก็ไปให้แม่เลี้ยงบ่ฮะเอา
เอาจับเอา
เอ้ยปลาเข็งถือมอง
ปลาบูหลาย <laughs> ไปจอยแล้วก็หลุดอีกพ่อ
ใช่
อ่ะพี่มันมาจากทางพี่ได้พ่อสงสัยมันหล่นอยู่ทางนั่นเลยเนาะ
อืมอืม
ยังว่ามันอยากจะมาตัวเดียวอ่ะ
เอ๊ะ
บอกมันคือมาตัวเดียวอ่ะตอนแรกเห็นมันถูมันแล่นออกไปพุ่น
มาแต่ทางไหน
พุ่นใส่มันลงจากรถพุ่น
ต้นรถอือ
ตัวใหญ่อยู่ได้บางหนึ่งเออ
อือปะเกาะปะขิงเอ้ยนี่ครับพี่น้องหัวหนึ่งก็ถือแน่อยู่ครับนี่
เน่าแล้ววะนี่อุ้ยปลาโลด
รถนี่เอามาเอ้ย
อยากเลี้ยงปลาเข็งคือเลี้ยงงัวบางหนึ่ง
ลูกจะเลี้ยงงัวบ่
โอ้ยไปจับเอาบางหนึ่งบ่จับดิ
ตัวนี้สามเส้นแล้วสามเส้นครึ่งตัวนี้
เอามันไปตีมัน
มื้อนี้บ่ค่อยถือครับพี่น้อง
ปลาเสื่อมใหญ่
แต่ว่าก็พอได้ต้มอยู่ดอกครับนี่ อือเทน้ำหมดก่อน
ใจสองอันนะคือจะเห็นยาม
อยู่ในยาม มองสามหัวครับพี่น้องมัน ตัวนี้สามเส้นครับ ใส่ถุงก่อนครับ เออตีนมอง อาดหมดเลย ใส่ซี่มุนมืดมอง
หาหวย
พี่น้องตัวนี้สี่เส้นนะครับเนี่ย อือ นี่ครับ
โอ้โห
พอได้ปนอยู่ดอกครับเนี่ย ถือว่าหลายเติบอยู่ดอกครับ
ตัวนี้คือบ่ค่อยถือ
มองห่างครับตัวนี้
เดือด
ปลาดุกตัวหนึ่งครับหัวนี่
มันมีตัวเน่าอยู่นะมันคือได้กินเนาะ
นี่ โอ้เบ็ดผมก็เกาะเซลสะเลย นี่เบี้ยปลาสูตร
อะไร
อืม
เขาขอ
บ่แม่น
เขาคอกบ่ได้มันเลียนไปทางไหน
ว่าสิให้อาตุกเลี้ยงหนึ่งมันแนมหน้าอยู่หนึ่ง มันบ่หาลงมาเดะ
ผมก็จะไปปลดอยู่บ้านเลยครับพี่น้อง
มันหาลงมาอยู่ มันหาลงมา
ครับนี่ก็มาถึงเฮือนเด้อครับนี่ปลดป้าอยู่ครับนี่
แม่ว่าอยากอยาก
ปลาขะแยงหลวดม่องครับเกี่ยว
แม่ว่าอยาก
เพิ่งบ่ได้เลยครับ
เออ อยากว่าหาป่า
อืม
แม่อยากเอาปลา เพราะว่าแม่อยากเอาปลา
อืม
แต่ สี่ แต่
ตุบบาทหนึ่ง นี่หยัง
นี่เราไปวัดนะ
อะไร
ตัวนี่
อาตุกว่ายายอยากเอาปลา
ตัวใหญ่ๆนะขายจำมาขายแล้วเราไว้กินมีกับเขา ขายได้ยังกับเขา
เอาอยากเอา อยากเอาอยากเลี้ยง
โอ้ยอย่างนี้
ว่า
เลี้ยงงัวดีกว่าบางหนึ่งน่ะเป็นนำหา
ว่า
ฮะ
อยากเลี้ยงจ้า
เลี้ยงป้านี่
ป้า
หืม
ป้า
บ้านนี่เหรอ
อ่า อ่า
นี่นี่นี่
เลี้ยงป้า
เบิ่งว่าปลาบักอย่างใหญ่มันบ่กินเบ็ดเนาะ
ปลาขาวมันหลายปลาดูบ่กินอีก
โอ้สายหมองจริง
แม่นี่ปลาอันนี้
แต่เขา ใส่เลยเนาะอืมปลาเสื่อมหมูถึงตัวใหญ่
แม่มันเลยเลยนะ
อืม
อักบ่กินเบ็ดเนาะพ่อ
ใส่หมองเออมันกินเลยเฮ้ย ใส่อยู่นี่
อุ้ย ตากแดดเบี้ยวไหมตากจะหายแห้งๆ
เนาะ เออค่อยตากให้โทษคือโทษไปวัด
ที่ได้ของถือปรากฏปลาขะแยง
ปลาขะแยงปลาเสื่อมมันได้ตัวใหญ่
ใส่อยู่ใส่น้องกล้องนะ
อืม เอาก็
น้องก้องคนใส่หลาย
โอ้สนอมเธอนี่
พ่อใหญ่น่ะไปหว่านแหอีพ่อปลาเข้าอันนี้อีพ่อ
เนยมีแต่ปลาเข็งมันแล่นถือม่วง
แต่สมจิตนะ ไปไหน
จักยะ ลุกไปวานแห
เออ ชีก็ได้กินจน
เมื่อวานเขาตาก
ปลาเสี่ยมตัวใหญ่กับบุลา
อะไรเนี่ย
โอ้ปลาเสี่ยมปลาขะแยง
เออ
ปลาเสื่อม
ปลา
เยี่ยม
โอ้
เวลาถือตัวใหญ่ ใส่ปลาเสื่อม
ปลาเค็งกันนี่นะ
โอ้ค่อยไว้ตากแดดเดียว ว่า
มึงคนเร็วคนละสิให้เพิ่นไปหาใส่ด้วยกันนะลูกปลาเด็ก
โอ้นี่ดื้อแห้ง นี่ แล้วนี่มันเกี่ยวอันนี้มาขึ้นเทิง
เอ้ยปวดปานใดกิน แต่ปวดอยู่น้ำมันก็ง่ายอยู่มันบ่ได้เอากวง
คนที่ป่า
ลงไปมันก็ท่วมอะ
อืม
รวมแล้วเนาะจนบางหม้องเพียงพอ
มันก็คือ
ปลาดุกปลาดุกฮะ
มันก็ใส่ถึงเหรอ
ปลาบูมาอีกแล้ว
อืม
ไปใส่
ผู้ใดก็ใส่ อันนี้มันมีคนเข้าป่าวะ
มื้อนี้ปลาขะแยงหลายเว้ย
อืม
เนาะพ่อถืกหลายบ่
โอ้ถ้าฝนตกแห้งถือครับปะ
บ่เห็นว่าฝนตก เป็นหยังคือเกี่ยวไข่
โอ้
อันนี้ปลาอิหยังนี่
ไหนสูตร
แม่นบ่สูตรยังบ่มีจุด
สี่แหละ น้ำมันใสของมัน
มันบ่แม่นปลาหกแข็ง
เอาแข็งอยู่ใสนี่เด้จุดมัน น้ำขุ่นมันเป็นแบบนี้ โอ้ย
บ่แม่นปลากระไทโตส่ำห้านิ้วแล้วบ่อยู่นั่น
ปลากระไทยบ่ทันเห็นถือเลยนี่
แต่ไข่เออ
แหม
มันบ่แล่น
อยู่กุดแหมบ่แม่นส่ำห้านิ้วแล้วบ่
โอ้ยสิอึดบ่
อยู่วัดก็มีก็อาหารเนาะ
บ่ได้หาจักปีแล้ว
โอ้
บ่แม่นมันส่ำห้านิ้วแล้วบ่
โอ้หกปีแล้วเนาะ
อิหยัง
โอ้ฟุด
ออกข่าวอิหยัง
มันใหญ่แฮง
โอ้ยบ่ได้หาจักปีอะเนาะ
ก็ต้องกายใหญ่ๆอยู่
ยี่สิบโลได้บ่
สิบกว่าโลนะ
เออเดี๋ยวตาบอดไป
เออแม่ว่า
ไปก็ตัดขาไป
<laughs> ตายัน
วางไว้แฮง
เออ
ลายเชียวเนาะ
เล่นครับ
ว่าจะตลาดบนเลย นะไปขับบอกว่าเปิดกุญแจ
มันมาแต่ทางใดมอง
แม่มาไกลตลาดสวัสดิ์
มองหา ว่าเช้านี้ก็ได้หลายอยู่พี่น้องนี่ ซ้ำเมื่อวานบ่บ่ซ้ำหรอกเนาะเมื่อวานได้หลายฮะ
หลายกว่าเมื่อวาน
เมื่อวานน้อยกว่า
หลายๆกว่าเมื่อวาน
แม่นบ่ หลายอยู่ครับนี่
ตัวใหญ่
ปลามัน
เอาปลาอันนั้นให้เบิ่งแหน่
มีตัวงามๆครับนี่โอ้ปลาเสื่อมใหญ่ครับนี่ เบิ่ง เกี่ยวม่วงครับนี่ ตัวนี้ก็ปลาดุกครับนี่ โอ้มีแต่ปลางามๆเลยนี่ปลาเสียบครับนี่ ครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับนี่พลาครัวบ้านผมครับนี่ โอ้ปลาแม่ ปลารุ่นนี้แหละมันหลายมันบ่เรียนครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ